สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำขนมเทียนใบเตยไส้หวาน มาดูวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือไส้ขนมนะคะ ครูใช้มะพร้าวทึนทึกขูดด้วยกระต่าย เพื่อให้เขา มีเนื้อเนียนและก็ปั้นได้ง่ายขึ้นค่ะจำนวน 300 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม น้ำสะอาด 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ต่อไปเป็นตัวขนมค่ะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียว 200 กรัม น้ำใบเตยเศษ3/4ถ้วย หรือครึ่งถ้วยบวกด้วย 3 ช้อนโต๊ะ ตัวสุดท้ายก็คือใบตองนะคะ พร้อมแล้วมาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาทำไส้ขนมก่อนค่ะ โดยใช้กระทะเนี่ยตั้งเตาแล้วก็เปิดไฟ แรงเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำตาลมะพร้าว เหตุที่เราใส่น้ำลงไปก็เพื่อให้ช่วยน้ำตาลละลายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ดูควบคุมไฟด้วยค่ะ เกลือป่นค่ะ ใช้ไฟแรง ปานกลาง เมื่อน้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ มะพร้าวขูดลงค่ะ แล้วก็กวนไปจนแห้งประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ แล้วก็ยกลง แต่ครูอยากจะเพิ่มเติมโดยการ ใส่ งาขาวกับงาดำค่ะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะ แต่เราจะมาคั่วให้หอมนะคะ งาเวลาจะใช้จะต้องคั่วก่อน เพื่อให้เขาสุก งาเป็น ธัญพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีเม็ดเล็ก ทำให้สุกไม่ยาก แป๊บเดียวเขาก็สุก พอเขา หนีบแปะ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 อย่างนี้ ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟ แล้วก็ยังคั่วต่อสักครู่ ครูก็นำมาโรยบน ไส้มะพร้าวหวาน หรือไส้ไก่ฉีกนะคะ หอมเจ้าค่ะหอมงา ถ้าอยากให้หอมยิ่งขึ้นเราก็จะไปบุบให้เขาแตก ยิ่งหอมแต่อันนี้ก็ ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็แผ่ๆเอาไว้อย่างนี้ให้เขาเย็นเมื่อเย็นสนิทแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อน ขณะที่รอไส้เย็นตัวเราไปทำตัวขนมกันก่อนค่ะ เราจะมา นวดแป้งตัวขนมนะคะ วันนี้เราจะทำขนมเทียน ใบเตยก็ต้องใช้ใบเตย ค่อยๆนวดค่อยๆใส่ขนมจะมีสีเขียวหอมแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ นวดจนแป้งเนียนประมาณนี้นะคะ นิ่มประมาณนี้ก็ใช้ได้ครูจะแบ่งเป็นก้อนๆนะคะเป็นก้อน เท่าๆกันไม่ต้องชั่งค่ะเพราะเราไม่ได้ทำขายเราทำรับประทานในครอบครัวนะคะ อันนี้ครูมาแบ่ง แป้งตัวขนมเป็นก้อนๆเท่าๆกันนะคะประมาณนี้ แล้วก็ไปปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไป เราก็จะมา สอดไส้ขนม โดยเอาแป้งที่เราปั้นเนี่ยมาแผ่ๆแล้วก็ใส่ไส้ลงไปข้างในจับขอบมารวมกัน แล้วก็ปั้นเป็น ก้อนกลมๆวางเอาไว้บน ถาดที่มีน้ำมันนะคะ แผ่ แล้วก็ใส่ไส้ลงไป จับขอบมารวมกัน เป็นการห่อไส้ให้มิดชิดนะคะ ให้เขากลมๆแบบนี้อันนี้เป็นถาดที่ครูใส่น้ำมันแช่เอาไว้นะคะเพื่อให้ไม่ให้เขาติดกัน และเวลาห่อก็จะไม่ติดใบตองค่ะ เดี๋ยวครูจะห่อให้หมดก่อนค่ะ มาดูวิธีการห่อนะคะ เราจะฉีกใบตองกว้างประมาณนี้ตัดปลายที่นุ่มๆนี่ให้โค้ง ส่วนด้านแข็งนี่ก็จะแหลม จะคล้ายรูปหยดน้ำนะคะ เราจะใช้ใบตอง2ขนาดนะคะ ตัดในลักษณะเดียวกันอันนี้ครูเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งด้านนอกและด้านในพร้อมใช้งานได้เลยค่ะใช้ใบตอง2ขนาดหันนวลตองเข้าหากัน แล้วทำกรวยแหลมนะคะ ตักเอาขนมที่เรา ใส่ไส้แล้ว มาวาง แล้วพับตรงนี้ เข้ามาซ้ายขวาเข้าหากัน แล้วก็ พับเข้าสอดปลายด้านในค่ะ ทำกรวยแหลมๆยิ่งแหลม ยิ่งลึกก้นเขาก็ยิ่งแหลม พับจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ค่ะซ้าย มาก่อนแล้วก็ขวาตามมาแล้วก็พับ เก็บปลาย ซ่อนปลายที่ก้นของขนม ทำกระทงแหลมๆ พับตรงนี้ เข้าไป แล้วซ้ายขวา เข้าหากัน ส่วนปลายก็สอดพับสอดเข้าใต้ก้นของกระทง ก็จะได้ขนมทรงนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะทำให้หมดนี้ก่อนนะคะ ครูก็ห่อ ขนมเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมาเรียงในรังถึง เพื่อที่จะนำไปนึ่ง ขณะที่ครูห่อนะครูก็ตั้งน้ำเอาไว้แล้ว แล้วเราก็จะ เอาไปวางนึ่งนะคะ นึ่งน้ำเดือดแล้วค่ะ ครูจะนึ่งเป็นเวลา30นาทีนะคะครบกำหนดแล้วเราจะมาดูกันใหม่ค่ะ ขนมของเราก็นึ่งมาตามเวลาที่กำหนดแล้วนะคะเรามาเปิดดู สักลูกสิ ก็มาเช็คสักอันหนึ่งนะคะ ยังร้อนอยู่นะ สุกแล้วสุกแล้ว ขนมเทียนใบเตยไส้หวานสุกแล้ว ข้างในก็มีเม็ดงาดำกับงาขาวด้วย เดี๋ยวครูจะชิมก่อนนะคะ ชิมร้อนๆร้อน หวานอร่อย หอมงาค่ะ สุกแล้ว ยกลงเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยชิมต่อ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ จัดเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ ครูทำจำนวนน้อยเพื่อรับประทานในครอบครัวนะคะแต่ถ้าจะทำขายก็ เพิ่มอัตราส่วนเข้าไป เดี๋ยวนี้แพงนะคะ ซื้อเขาทานก็ไม่จุใจ ทำเองดีกว่า เผลอๆได้แจกเพื่อนแจกญาติพี่น้องด้วยค่ะ ขนมเทียนใบเตยไส้หวาน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นอาหารว่างได้นะคะ แต่ถ้าทำในเทศกาลก็จะดีค่ะ สามารถเอาไปขายได้หรือทำแจก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ค่ะ ขนมเทียนใบเตยไส้หวานที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ